สวัสดีค่ะ วันนี้ตอนเย็นวันพฤหัสนะคะ สี่โมงสี่สิบนาทีมาเจอกับพี่ภีมนะคะ ในครัวคุณภีมนะคะ มาดูกันค่ะว่าวันนี้พี่ภีมจะทำอะไรทานเย็นนี้นะคะ โอเคค่ะ เจอกัน ง่ายๆค่ะ พี่ภีมจะทำแกงเขียวหวานนะคะ ก็มีพริกแกงเขียวหวานนะคะ เนื้อไก่ หน่อไม้ พริกหยวก แล้วก็ใบโหระพา แล้วก็มะเขือเปราะนะคะ แล้วก็กะทินะคะ ตอนนี้ในหม้อเราก็เปิดน้ำมันนะ เออ มีน้ำมันนะคะกำลังทำการเปิดเตานะคะ เดี๋ยวมาเจอกันค่ะ ค่ะ ตอนนี้น้ำมันก็เริ่มร้อนนะคะ เราก็ใส่พริกแกงค่ะ จะเผ็ด จะใส่มากใส่น้อยก็ขึ้นอยู่ว่าอยากเผ็ดมากแค่ไหนนะคะ โอเคค่ะ นางแตกนิดหน่อยค่ะ เดี๋ยวเจอกัน ผัดไปจนมันหอมนะคะ แล้วก็เดี๋ยวค่อยใส่กะทิค่ะ ค่ะ ตอนนี้ผัดไปจนหอมเราก็มาใส่กะทิเลยนะคะ ก็เทลงไปสักนิดนึงก่อนนะคะ อย่าเพิ่งใส่ไปเยอะนะคะ โอเคค่ะ ต่อไปพี่พิมก็จะใส่เนื้อไก่นะคะ ลงไปผัด พี่พิมใส่ลงไปก่อนเพราะว่าตะกี้พี่พิมไม่อยากให้มันแตกค่ะ เนื้อไก่เนื้อไก่ค่ะ ลงปุ๊บ เนื้อไก่ลงไปผัดเลยนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเจอกัน ค่ะ ช่วงที่เราผัดก็ต้องรอจนไก่สุกนะคะ หลายคนถามว่าพี่พิมค่ะ บ้านพี่พิมไม่มีที่ดูดควันเหรอคะ มีค่ะ ได้ยินไหมเอ่ย โอเคนะคะ แต่พี่พิมไม่เปิดค่ะ มันเสียงดัง โอเคค่ะ ผัดไก่ไปเรื่อยๆนะคะ คอยเติมน้ำกะทิลงไปนะคะ ทำบ่อยแล้วค่ะ อีกตัวแกงเขียวหวานนะคะ เมื่อไก่สุกเราก็เทลงไปหมดเลยนะคะ น้ำกะทิ โอเคค่ะ ตอนนี้เดี๋ยวเราก็รอให้มันเดือดนะคะ แกงเขียวหวานก็ทำไม่ยากเนาะ เดี๋ยวมันมีเครื่องสำรองเครื่องสำเร็จกระทงกะทิเราไม่ต้องมานั่งคั้นนั่งอะไร หัวกระทงหัวกะทิอย่างเงี้ยค่ะ ทำง่ายๆค่ะ อาหารสมัยนี้นะคะ ไม่ยากอีกแล้ว เข้าใจไหมคะ เข้าใจไหม ช่วงที่รอมันเดือดพี่พิมก็จะปรุงน้ำปลาไปเลยนะคะ เน้นให้มีรสชาติ มันก็เริ่มจะเดือดแล้วค่ะ ก็ชิมค่ะ ตอนที่แกงเขียวหวานเริ่มเดือดนะคะ เราก็มาใส่ มะเขือนะคะ เพราะมะเขือนางจะสุกยากนะคะ ชอบทานมะเขือค่ะ ก็เลยจะใส่เยอะนิดนึง ใครชอบมะเขือพวงไม่มีค่ะ หายากมาก โอเคค่ะ ค่ะหลังจากที่ใส่มะเขือแล้วมันเดือดอีกรอบนะคะ ก็นี่เลยค่ะ หน่อไม้นะคะ ใช้มือแล้วค่ะ เพราะว่าอยากให้คน อยากให้น้องๆทุกคน พี่ๆน้องๆเห็นในหม้อนะคะ มีคนบอกว่าอยากให้พี่พิมพ์ไปถ่ายการจ่ายตลาด กลัวคนเอเชียมันว่าพี่บ้าค่ะ เดี๋ยวทำให้ค่ะ ว่างๆกัน เสร็จพี่พิมพ์ก็ตามด้วยพริกเลยค่ะ พริกหยวกนะคะ เราจะใส่พริกชี้ฟ้า พริกอะไรก็ได้ค่ะ แต่ดิฉันว่าพริกนี้สวยสุด โอเคค่ะ เดี๋ยวเจอกัน สวยปะ ค่ะ ต่อไปเราก็ใส่ใบโหระพาเลยค่ะ ใบโหระพาไม่ค่อยสวยค่ะรอบนี้ ค่ะ แล้วก็คน มันก็ปิดไฟค่ะ เป็นอันเสร็จพิธีค่ะ น่าทานไหมเอ่ย แกงเขียวหวานพี่พิมพ์ ผักเยอะมาก นี่ค่ะไก่ แป๊บนึงนะคะ เห็นไหมสีก็จะออกเขียวๆ โอเคค่ะ ค่ะเมนูต่อไปก็เป็นผัดผักบุ้งนะคะ วันนี้จะมีเห็ด เห็ดเข็มทองด้วยนะคะ ก็จะมี กระเทียมทุบ พริกทุบ เห็ดเข็มทอง ไก่ เต้าเจี้ยว ซีอิ๊วขาว น้ำปลา ซอสหอยนางรม แล้วก็นางเอกก็คือผักบุ้งนะคะ เจอกันค่ะ ค่ะน้ำมันร้อนเราก็ใส่นี่เลยค่ะ กระเทียม พริกขี้หนูค่ะ ลงไป ผัดให้หอมนะคะ โอเคจ้า เดี๋ยวเจอกัน ต่อไปเราก็ตามด้วยไก่เลยนะคะ เพราะไก่ต้องสุกก่อนเนาะ โอเค นะคะผัดผักบุ้งเป็นอะไรที่สามีพี่พิมโปรดมากเลยค่ะ ก็จะทำไปเรื่อยๆ แกชอบทาน เมนูอาจจะซ้ำบ้างนะคะ แกงเขียวต้มจืดอะไรอย่างเงี้ย มันเป็นชีวิตประจำวันเนาะที่เราจะกินนั่นกินนี่ นอกจากเราจะคิดว่าเออมีเมนูพิเศษอะไรอย่างเงี้ยที่เราจะทำ พี่พิมก็จะใส่น้ำปลาลงไปเลยนะคะ โอเคจ้าเดี๋ยวเจอกัน ต่อไปเราก็จะใส่น้ำมันหอยนะคะ เพื่อให้เข้ากับ ไก่นะคะ แล้วเราเดี๋ยวเราใส่อีกรอบตอนเราใส่ผักบุ้งก็ได้นะคะ หรืออะไรยังไง แล้วก็ซีอิ๊วขาว เต้าเจี้ยวใส่ก่อนก็ดีค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะยาก ใส่ที่หลังก็ได้แต่ว่าบางคนเอาเต้าเจี้ยววางบนผักบุ้งแล้วก็เทลงไปฟุ่มอย่างเงี้ยแต่พี่พีมีไก่นะพี่พีก็เลยต้องผัดอย่างนี้ก่อน โอเคจ้า เทคนิคใครเทคนิคมันเนาะ ค่ะต่อไปพี่พิมก็จะใส่เห็ดเข็มทองนะคะ แล้วก็ผักบุ้งค่ะ มันจะไม่สว่านมันจะไม่ไฟลุกนะคะ เพราะว่าทำในบ้านนะคะ น่ากลัวค่ะ โอเคจ้าเดี๋ยวเจอกัน ค่ะตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ ช่วงนี้ไม่ค่อยมีใครมากดไลค์มีค่ะ แต่ไม่เยอะค่ะ กดไลค์นิดเดียวจริงๆค่ะ ไม่ถึงพันแต่ก่อนยังถึงพันเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ช่วงนี้คลิปทำอาหารไม่ค่อยถึงพันนะคะ รบกวนด้วยรบกวนด้วยนะคะ ไม่งั้นจะนอยนะคะ นี่ค่ะผัดผักบุ้ง ใส่เห็ดเข็มทองนะคะ แล้วก็เนื้อหมูค่ะ เออเนื้อไก่ค่ะ เจอกันจ้ะ เป็นหน้าตาผัดผักบุ้งนะคะ ใส่เห็ดเข็มทองน่าทานไหมเอ่ย ค่ะนี่ก็เป็นหน้าตาของเขียวหวานพี่พิมพ์นะคะ น่าทานไหมคะ รสชาติกลมกล่อมมากเลยค่ะ เดี๋ยวเจอกันค่ะที่โต๊ะอาหาร ค่ะช่วงชิมนะคะ เราก็มาเริ่มชิมที่ผัดผักบุ้งก่อนนะคะ โอเคค่ะ สามีชอบมาก โน อร่อยค่ะ มีเห็ดเข็มทองด้วย อร่อยทุกครั้งแหละ อร่อยไม่อร่อยไม่รู้ แต่รสชาติอร่อย อืม ต่อไปแกงเขียวหวาน ของครัวคุณภีมนะคะ ติดนิสัยใช้ส้อมนะคะ อยู่อเมริกา ทุกทีจะใช้ช้อน เดี๋ยวนี้ใช้ส้อมทานข้าว อือหือ ไม่เผ็ดมาก เพราะว่าครั้งก่อนทำเผ็ดเกินไงคะสามีทานไม่ได้ โอเคค่ะ อย่าลืมกดไลค์นะคะ กดไลค์เยอะๆค่ะ พันอัพ ขอบคุณมากค่ะ ล่วงหน้าเลย บ๊ายบาย